อืมอืมโอ้
คุณปู่เป็นทหารแล้วทำไมต้องอ่านหนังสือเยอะๆอย่างกับเป็นคุณครูสอนประวัติศาสตร์เลย
อืม อืม ยิ่งเป็นทหารสิยิ่งต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อเอาบทเรียนในอดีตมาใช้วางกลยุทธ์ยังไงล่ะ
ก่อนจะออกรบก็ต้องมีการวางแผนก่อนใช่ไหมคะ
อืมถูกต้องแล้วจ้ะการวางแผนสู้รบนั้นสำคัญมากจนบางครั้งแม้เราจะมีจำนวนคนที่น้อยกว่าเราก็สามารถพลิกกลับมาชนะได้อย่างที่รัชกาลที่หนึ่งและกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ ได้ใช้พระปรีชาทั้งในด้านการวางแผนและสู้รบจนไทยรอดพ้นศึกเก้าทัพมาได้
ตะวันอยากฟังค่ะคุณปู่
อืมศึกเก้าทัพเป็นศึกที่ใหญ่ที่สุดหลังศึกเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองผู้นำทัพฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้ครองแผ่นดินอมรปุระ หรือที่รู้จักกันในนามว่าพระเจ้าปดุงยกทัพเข้ามาเก้าทัพมีกำลังพลถึงกว่าแสนเข้ามาห้าทิศทางมีเส้นเชียงใหม่เส้นระแหงเส้นสิงขรเส้นถลางและเส้นด่านพระเจดีย์สามองค์เพื่อให้กองทัพไทยกระจายกำลังไปตั้งรับเป็นหลายทิศทางจนขาดกำลังพล
โอ้โห อย่างนี้เราจะไปสู้เขาไหวเหรอครับเนี่ย
ก็เพราะรัชกาลที่หนึ่งโปรดให้กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเป็นผู้นำทัพ พระองค์ทรงมีการข่าวที่มีประสิทธิภาพล่วงรู้ยุทธวิธีและจุดอ่อนด้านเสบียงของข้าศึกแต่ต้นมือจึงเตรียมการตั้งรับได้อย่างรัดกุมยังไงล่ะ
อย่างนี้ต้องไปดูแล้วล่ะ
ฮะ รอด้วยสิเมฆ
เขาชนไก่ใกล้สมรภูมิทุ่งลาดหญ้าพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด
เออเอ้ย
เขาร้องอะไรกันเสียงดังเนี่ย
นู่นไงเมฆมีพี่ทหารเต็มเลยเราลองไปดูกันเถอะ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จยกทัพขึ้นมาช่วยทัพของเราขอให้พวกเจ้าจงยอมสู้ตายถวายชีวิตร่วมใจปกป้องอาณาประชาราษฎร์และพระพุทธศาสนา เราต้องได้ชัยในศึกครั้งนี้
โอ้โห สุดยอดแค่เห็นก็ตื่นเต้นแล้วเนาะ
อืม
เด็กพวกนี้
ฮะ
เอ็งมาแอบดูอะไร
เอ่อเอ่อเอ่อพวกผมคนไทยครับ พวกเราเดินหลงทางมาเฉยๆ
เอาเถอะแต่ยามศึกเช่นนี้ เด็กๆอย่างพวกเอ็งอย่ามาเที่ยวเล่นมันอันตรายนะ
ครับผม พอดีผมอยากเป็นทหารเหมือนกันนะครับ เลยมาขอดูหน่อย
อย่างนั้นดอกเหรอ แต่จะเป็นทหารได้มันต้องมีนี่
มีผมเหรอคะ
ไม่ใช่ข้าหมายถึงต้องมีความคิดอ่านต่างหากแล้ว ดูอย่างพระเจ้าอยู่หัวและกรมพระราชวังบวรสิ ท่านทรงวางแผนตั้งรับข้าศึกเรือนแสนเป็นอย่างวิเศษจนเราโจมตีทัพข้าศึกไปได้หลายครั้งแล้วนะเห็นที ชัยชนะคงจะอยู่ที่เราเนี่ยแหละ
ชนะแน่นอนครับสู้ๆนะครับพี่
เออสู้อยู่แล้วแต่พวกเองนะกลับไปได้แล้วนะ
ต้องกลับแล้วสินะ โอเคแก่นแก้ว คุณปู่ครับ
หืม
เมฆอยากรู้ว่าคนเราก็น้อยกว่าแล้วอย่างนี้เราชนะศึกเก้าทัพมาได้ยังไงครับ
เราใช้วิธีการตีลัดตัดเสบียงและใช้กำลังหยุดทัพหน้าเอาไว้เพื่อไม่ให้ยึดที่มั่นใดได้ กำลังทัพหลวงก็ยกลงมาช่วยไม่ได้เพราะเกรงจะถูกตัดเสบียง ทำให้ต่อมาข้าศึกขาดเสบียงหนักจนต้องถอยทัพไปไงล่ะ
เฮ้ยเจออย่างนี้เป็นเมฆก็ไม่กล้าสู้ครับ
อืม
<laughs>
<laughs>
เมื่อตอนที่คนไทยสมัยนั้นต้องเจอกับศึกเก้าทัพคงน่ากลัวน่าดู แต่ก็เพราะในหลวงรัชกาลที่หนึ่ง และกรมพระราชวังบวรที่ทรงพระปรีชาสามารถใช้กำลังน้อยสู้กำลังมากจนได้รับชัยชนะทำให้ชาวไทยอยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้
พระไตรปิฎกเป็นหนังสือที่รวบรวมเอาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าและพระสาวกเอาไว้แต่เล่มนี้เป็นแค่เล่มย่อนะของจริงไปเป็นตู้เลยล่ะ
นู่นไงตะวัน สงสัยพระท่านมาร่วมการสังคายนา
<laughs> เขาเรียกว่าสังคายนาต่างหาก
โห มีพระสงฆ์มากันเยอะแยะเลย